อ่าก็ขอกราบสวัสดีกับท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ วันนี้เราอยู่กันในเกม Minecraft นะครับ ซึ่งมาอัปเดตใหม่นะครับ เดี๋ยวเห็นไหมครับ มันมันเป็นภาค หนึ่งจุดสองจุดศูนย์จุดสอง นะครับ เป็นภาคใหม่ล่าสุดนะครับ ซึ่งวันนี้เราจะมา เราจะมาอัดคลิปนะครับ ว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้างครับ แต่ที่ผมดูมานะครับ มันมีการเปลี่ยนแปลงเยอะมาก ซึ่งเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ครั้งยิ่งใหญ่ที่สุดเลยครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราพาไปดูการตั้งค่าก่อนเลยนะครับ อย่างแรกนะครับ การตั้งค่าผมว่าน่าจะไม่มีอะไรเปลี่ยนหรอมั้ง เดี๋ยวดูก่อนนะครับ ดูอันนี้ก่อนเลยครับ อันนี้มันเออสาระนะ เราดูก่อน รอสักครู่นะครับ เรารอได้นะ โอ้ผมว่ามันนานแล้วตอนนี้ โอเคนะครับ ถ้าใครอยากให้ผม ทำอะไรทำคลิปอะไรนะครับ คอมเมนต์ไว้นะครับ เดี๋ยวเราไปทำให้นะครับ ไม่ใช่เราหรอกครับ ผมนี่แหละครับ เออ ปรากฏว่ายัง ยังกระตุกยังกระตุก อ๋อ นี่ อ๋อ มันมีอะไรมาให้โหลดด้วยเนี่ย เราโหลดนี่ไหม ว่าผมไม่โหลดดีกว่า โอเคนะครับ เราจะเข้าเกมกันเลยนะครับ เราจะพามาดูนะครับว่ามีอะไรมาใหม่ครับ ของเก่าไม่ต้องดูมันนะครับ มินิเกม ตอนนี้เราไม่เล่นมินิเกมอะไรไม่ได้ทั้งนั้นเลยครับ เพราะว่ามันเป็นภาคเก่าหมดเลยนะ เห็นปะหนึ่งจุดหนึ่ง หนึ่งจุดหนึ่งเนี่ย เราเล่นไม่ได้เลยครับ เราเล่นได้แค่นี้ครับ เห็นไหมครับ เข้ามามันก็เปลี่ยนแล้ว เห็นปะ เปลี่ยนมาเลยนะ เห็นปะ มันได้ อันนี้ไม่เปลี่ยน อันนี้เปลี่ยน อันนี้ไม่เปลี่ยน อันนี้เปลี่ยนครับ เห็นปะ กดสร้างโลกไป อันนี้เปลี่ยนตรงที่ว่าเห็นไหม เลื่อนลงเนี่ย เห็นไหม เปลี่ยนหลายอย่างเลย อันนี้คืออะไรเนี่ย อะไรวะ คืออะไรอะ ดาว หกมือ ชื่ออะไร เราลองคิง เราชอบของใหญ่ๆ เราคิงอะ เราอ่านภาษาอังกฤษไม่ออกครับ แล้วว่าเราไม่รู้มันคืออะไรครับ ลอง ลองนี้ก่อน เราไม่รู้นะมันคืออะไร สวัสดี อ๋อ เริ่มน่าจะรู้มั้ง ไม่รู้ละ ไม่รู้ ไม่รู้ เดี๋ยวตามมั่ว อันนี้โหมดนี้ก็มีไม่มีอะไรเพิ่มเติมนะครับ ไม่มี hardcore ไม่มีอะไรนะ อันนี้ก็ มากมายก่ายกองนะครับ เดี๋ยวเราจะไปโผล่ที่ไหนดีเอ่ย ถ้างั้นเราจะไปโผล่ที่หมู่บ้านเลยดีไหม มาดีกว่า เราผจญภัยดีกว่านะครับ เฮ้ย ผมลืมปรับ โหมด ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราปรับในเกมได้นะครับ เห็นไหมอัปเดตใหม่ เวล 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 มันคือเวล เต็มละ ปรับ เข้าเกม โอ้โอ้ X อะ แอะ แอะ อ่ะ ผมกด X ไปนี่หลุดเลย อืม เชื่อไอ้คำว่ารัก ฉันคือเธอหรอ ไอ้คำที่เธอ พูดมันเป็นจริงใช่ไหมเธอ ไอ้คำที่มันตอบสนองฉันเป็นคนผิดใช่ไหม ฉันผิดเต็มเต็มใจไหมที่รัก หยุด พูด เธอไอ้คำว่ารัก ฉันกลัวเธอหรอ ไอ้คำที่เธอ พูดมันเป็นจริงใช่ไหมเธอ ไอ้คำที่มันห่วงแค่นั้นมันเป็นใคร โอเค เมื่อกี้อารมณ์ดี ร้องเพลงไปแป๊บหนึ่ง เออ ส่วนที่มีเสียงพัดลมนะครับ เราก็ต้องขออภัยด้วย เพราะผมร้อนนะ แล้วก็ ลืมปรับอีกแล้ว แล้วปรับในเกมได้ ไม่เป็นไร ตืดตืดตืดเร็วขึ้นดิ ขึ้น ขึ้นวะ ขึ้นละ เอาละสองพันสิบห้าเดี๋ยวอ่านไม่ออก เต็มดิ ไอเต็มละ เต็มแล้วครับ มา ไอ X นี่มันคืออะไร สต็อปด้วยอ่ะ มาเรามาเข้าหมด โอ้ อันนี้เรารู้แล้วเปลี่ยนแปลง เราน่าเราน่าจะซื้อสองสองอันได้มั้งเพราะมันมี X อยู่เนี่ย เราไม่รู้นะเดี๋ยวเราลองขุดไม้ดู แบบแบบแบบ เราตัดไม้ไว้หนึ่งอันเดี๋ยวเราลองเอาไม้ไว้ตรงโล่เลย เผื่อใช้ได้ เอาใส่ไม่ได้ แล้วตัว X มีไว้ทำอะไรเนี่ย กดหลุด มันไม่หลุดด้วยไม่หลุด ในครั้งนี้ไม่หลุดอันเนี้ย stop ว้าว คิง เฮ้ยเราสามารถเป็นตัวละครในนี้ได้ด้วยเหรอ โอ้ สุดยอดอะ บอกตรงสุดยอดเลย มีมันมีให้เราเลือกใหม่ด้วย โอ้ ดีนะดี โอ้ เยอะแต่ แบบอัปเดตเยอะมากอะ อึ้งเลยล่ะ มาเรามาด้านบล็อกกันเลยก่อนเลยนะครับอ่าแค่นี้ ถ้างั้นเรามาด้านอาวุธนะครับ ก็ไม่มีอะไรเปลี่ยนนะ ทำไมเป็นแค่หนังพุดไม้วะ ถึงรอล่ะ เอ้ยมีพุ่มมานะครับ บล็อกล่ะ ไม่น่าจะเป๋มั้ง แว่นขยาย แล้วเข้าไปนะครับเพราะว่า มันแปลกอีกตรงที่ว่าทำไมมันไม่มีชุดเพชรอะชุดเพชรหายไปไหนล่ะ นี่มันอยู่นี่หมดเลยอะ อันนี้ของเก่า เละทุกหมด โอ้อันนี้ธงนี่หว่า อู้ผูมีหลายอันเลย เดี๋ยวเราจะลองเล่นใหม่นะครับผมว่ามันมันมีอะไรหายไปละเพราะผม ผมดู YouTube แล้วมันมีอะไรเพิ่มมากขึ้นเยอะเลยอะ ดูกันหนึ่งนะ อ๋อนี่ไงเราว่าแล้วนี่ครับกระจกเห็นปะ นี่มันมันสอบที่กันครับเราด้วยนะว่ามันครับยังไงว่าครับยังไงนะครับ อันดีตรงนี้เนี่ยภาคใหม่ แต่อีว่าทำไมของมันหายอะกรอบเพชรหายงงตรงนี้เนี่ย สงสัยเราต้องมาเอาตรงนี้นะมั้ง ไป วางของเลย ซึ่งมันอัปเดตใหม่แบบว่า แบบว่าแบบ มันต้องใช้เหมือนคอมอะครับมันอัปเดตอีกตรงนี้เนี่ยที่เกียจอะ เวลาของมันก็ต้องเอายาสักนิดสักหน่อยนะ สามารถด่าตรงช่องนี้ได้ไหม ไม่ได้ ทั้งว่างได้นี่เป็นอะไรที่โคตรดีเลย ได้ตุ่ม X นี่มันมีไว้ทำอะไรอยากรู้อะ มา แล้วใส่เกราะเสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปลองเล่นฟุกันดีกว่านะครับ อืม สีฟ้าคืออะไรนะ ก็ อ๋อรู้ละมันคืออะไรครับ ต้องเอาเราเอาแรกมา แรกเอาแรก แล้วก็เอาสีนี้มา วางไป ผมผมเคยผมเคยเล่นนะครับในคอมอยู่นะ มันต้องขอลองหัว creeper นะ เผื่อได้เผื่อได้เฮ้ยเราลืมตัวครับ ลืมตัวครับตัวครับ เฮ้ยนั่นใช่ตัวใหม่นะ มันจะมีสัตว์เข้ามาใหม่ด้วยมั้งที่เราน่าจะรู้อะ ผมก็ไม่รู้แล้วมากเพราะผมไม่ได้ศึกษานะครับนะ เฮ้ยที่ใส่ชุดก็ เฮ้ยเฮ้ย เราลองใส่ดิ วางวางวาง วาง นะ ถอดก็ถอดก็ ครับ ครับครับครับ อ๋อรู้แล้วมันต้องวางในช่องหน้า อืม วาง วาง เดี๋ยว ใส่ไปแล้วตอนนี้ปรับใส่ใส่ ใส่ ที่ดาบปรับ เยี่ยม โอ้เท่ไปเลยตอนนี้ นี่เอาดาบมาเออเอาไป เดี๋ยวเราจะเรามาครับพูดเลยนะครับแบบวาง พอครับเสร็จจากว่าเรา เอาพูมาแล้วมั้ง วางแรกเลย แล้วก็วางอันนี้ได้ไหมปรับอืม อ่ะ วางของชิปเปอร์เลย ฮะ วางไงอะ ให้ไปละ เนี่ย นี่ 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 ไม่ใช่เลยนะ ไม่เป็นนะครับ ช่างท้ายไปได้แล้ว หรือว่าผมท้ายเป็นเอง เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ โอ้ยตัวนี้หนาวะ ไปหมดอืม ต้องเอาพูดนี้มาใช้ อ่าปรับคนมาวาง อืม ได้ไหม ไม่ได้ อ๋อ เราเข้าใจแล้ว เราเข้าใจแล้ว เริ่มมันแจ้งแล้ว สมองเริ่มมันจ่ายตอนนี้ เราเริ่มมันจ่ายสมองเรา อ๋อ อ๋อ เราเข้าใจแล้ว เราเริ่มมาจ่ายสมอง แต่ก็ยังเริ่มค้าไม่เป็นเมื่อไหร่ เราก็ไม่ค้า ผมรู้แล้วทำไมเกาะหายไปไหน นี่ผมท้ากดไปที่หมวก เห็นไหมทำไปแล้วทำไปแล้ว เกาะ กางเกง เราทำไปแล้วตอนนี้ชวับเราทำไปแล้ว ถ้าสมมติเราจะกดน้ำยาแล้วก็กดตอนนี้ ปรับน้ำยาก็จะมาให้เรา ตอนนี้ กดปรับ เอานี้ก็กดปรับ อ๋อ อ่ะขึ้นไป เครื่องมาแหลก ขึ้นไป หาก่อนหาก่อนนี่กดไป คืนไป คืนไป เอาคืนไปหมดไป ชิว ชิว ไปหมด เอ้ยกดผิดกดผิด กด กด แล้วก็กด กด เออเสร็จแล้ว อืมสมองมันจัด โอเคนะครับ ปรับแล้วเราเราลืมจุดพลุให้ดู อันนี้ของแท้ไหมถ้าของแท้จุดพลุได้ ของแท้ครับตอนนี้เราอันนี้ของแท้นะครับ ตอนแรกก็นึกว่าไม่ใช่ของแท้ ที่ผมทำคู่ไม่เป็นเองนะ ไม่เป็นไรเราทำไม่เป็นเราก็ไม่ต้องทำนะครับ ส่วนอันนี้ที่เราจะมารีวิวกันนั่นก็คืออันนี้นะครับไปหนึ่งไปหนึ่ง หาพวกเพชรก่อนเอาเอาอะไรก่อนเอานี้อันนี้ปรับมาหนึ่งอัน แล้วก็ หาตัวหาตัว อืม อันนั้นอยู่ไหนวะ ลืมชื่อฮะเออ ดูที่คนหานี้อาจจะมี กล่องอะ กล่องก็ไม่มีฮะ โอ้ยเรามารีวิวนี้ก่อนไหม เดี๋ยวเราค่อยรีวิวนี้เดี๋ยวเรามารีวิวอันที่เราจะรีวิวก่อน หาไม่เจออะเราต้องเราไปหาอันนี้ก็ได้ครับไม่เป็นไร เราจะมารีวิวให้หมดเลยดีกว่า แต่ของบางอย่างที่เราลืมเราก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ เพราะเราก็นึกจำไม่หมดเหมือนกัน ช้าเลย ช้าช้าละ เออได้ละมาละ หาก่อนแป๊บนึงครับ อันนี้มันจะมันจะหายากกว่าเดิมฮะ ไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้กดผิดกดผิด เอออยู่ไหน มันอยู่ไหนเดี๋ยวยังยัง ยังไม่เจอยังไม่เจอ อืมจะอ้วก อืม มาหาใหม่ครับเราหาไม่เจออะ มันที่จริงของเก่านี่มันหาง่ายมากเลยนะ พออัปเดตนี่แม่งโคตรหายากเลยล่ะ ถ้าไม่เจอแปลว่า แปลว่ามันน่าจะไม่มีแล้วอะ เพราะเราหาทั่วแล้วนะ เฮ้ยมีสิมี อืมหายไปไหนเนี่ย ไม่เจอนะครับไม่รู้ว่ามันหายไปไหนอ่ะ มันอยู่ในนี้เปล่า หาก่อน ในนี้ไม่มีหรอกไม่มั่นใจเลยอ่ะ กดอันนี้แท่งเลยกดดูไป เลือกไม่มี แผ่นซีดีนี่มันไม่ใช่หรอก ลองกดเรือดูดิ เรือไม่ใช่ รางรถไฟก็ไม่น่าจะใช่มั้งเออใช่ไม่น่าจะใช่ รถไฟก็ไม่น่าจะใช่เหมือนกัน เฮ้ยหรือผมตาเสื่อมเองวะมันไม่เจอจริงๆนะเนี่ย ถ้ามันไม่มีเราก็จะไม่รีวิวนะครับเดี๋ยวเราก็รีวิวอันอื่นเดี๋ยวเราหาก่อน ไม่มีครับทั้งเราก็มารีวิวอันอื่นเลยนะครับ เดี๋ยวขอเนี่ยเปิดเสียงก่อน เต็มแล้วใช่ไหมโอเค เดี๋ยวเข้าไปของเข้าไป ขอเคลียร์ของแป๊บหนึ่ง ของต่อไปนะครับที่เราจะมารีวิวกันนะครับนั่นคือ แผ่นซีดีนั่นเอง ขอสีเขียวเราชอบสีเขียว เอาคืนละเดี๋ยวเราขอ ปรับโหมดให้มีเสียงไปหนึ่งนะครับ รอสักครู่นะครับ มาละ เปิดเสียงเปิดเสียง มา โอเคนะครับ เฮ้ย ได้ยินเสียงไหม เดี๋ยวเพลงมาเล่นแล้วอ่ะ ใส่ใส่ ไม่ได้ยินเสียงไหมครับ มันขึ้นเพลงนะแต่เราไม่ได้ยินเสียงเพลงอ่ะ เอ๊ะงงนะครับเนี่ยโคตรงงเลยตอนเนี้ย ก็สุดหมดแล้วนะ คนเนี้ย หรือว่าอันนี้มันไม่ได้ยินเสียงแล้วมั้ง ถ้างั้นเราลอง เขียวอันนี้ก็ได้ มาไงเนี่ยเอนเดอร์ อ๋อพอแล้วกด stop ไปครับมันจะไปหน้านี้โอ้รู้แล้วเราลองลองเปลี่ยนกระทันหันดิ เปลี่ยนได้เปล่า เราเป็นสตีฟจริงไหมเนี่ย ไปเราเจอของแท้ไอ้อันนี้ของแท้นะครับ สรุปว่านะครับเราไม่มีอะไรรีวิวแล้วนะ เดี๋ยวเรามินิเกมเราก็จะมาหาให้รีวิวเหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวเราก็ต้อง อะไรยังไงล่ะ เออเราก็ต้องหาหาเวลามารีวิวนะครับ ผมไม่แน่นะผมจะรีวิวอะไรก่อน สิ่งที่ผมจะรีวิวนะครับมันมันจะมี Minecraft นะครับกับ ไม่ใช่ดีมันจะมี โมบายนะครับ โมบาย ที่ผมรีวิวไปเมื่อกี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาอัดคลิปกันต่อจาก part ที่แล้วนะครับ หรือไม่เราก็จะมาอัด อาร์ วี กันต่อใน part ที่เจ็ดนะมั้งครับ อ่ะเราไม่ได้อัด อาร์ วี นานแล้วนะ เราน่าจะอัด อาร์ วี มากกว่านะ ดังนั้นก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอ ลาเพียงนี้ก่อนครับ ก็อย่าลืมกดไลค์นะครับ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมนะครับ อย่าลืมคอม อย่าลืมกด Subscribe เพื่อเพื่อติดตามคลิปใหม่ๆครับ อย่าลืมกดรูปกระดิ่งด้วยนะ แล้วก็แชร์คลิปให้เพื่อนด้วยนะครับ โอเคครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอลาไปเพียงเท่านี้ก่อนครับ อย่าลืม เฮ้ย เราพูดไปแล้วเนี่ยว่ะ ไปแล้วนะครับ